สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงแรกของมือวันที่ 27 นะคะ เดือนเมษายนค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พาพี่น้องวันเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากพ่อ fc สระบุรีค่ะ พี่น้องคะเอาโค้งสุดท้ายมื้อนี้แนวทางของพ่อเรามีการเปลี่ยนแปลงชุดบนนิดนึงนะคะ พี่น้องคะแนวทางของพ่อโค้งสุดท้ายมื้อนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับลุงแอด
จ้า ใกล้แล้วใกล้แล้วรัฐบาลไทย
มื้อนี้โค้งสุดท้าย
ค่ะ
โค้งสุดท้ายนี่ อันเกี่ยวก้อนยังแน่ของ
เดี๋ยวดูก่อนเด้อเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งกันแป๊บหนึ่งนะคะ
ไปเฮ็ดมาไกลๆ
พ่อคะ
ครับ
อันว่างนึงอ่ะพ่อให้มาตองวดเนาะอันบนเด่นบนนี่เด่น6
แม่
แล้วก็ล่างนี่เด่น714นะคะ
714ละ
ค่ะบัดนี้อันชุดจับคู่กับสิมี06 26 36 506กับ526นี่ละพ่อ
บนเนาะ
บนค่ะ
ล่างล่ะ
ล่างบัดนี้มี08 38 68 47 57กับ87นะคะ
แม่น
แล้วก็เลขความฝันนี่78กับ78กับ74
วันนี้ แม่น
จ้ามีสำนีละงวดอันต้องงวดอันพ่อ
บัดนี้มาเน้นย้ำไหมเอาใบไม้บ่
เอาใบไม้เลยค่ะ
เอา
ค่ะ
ใบไม้ เป็น เอาบนก่อนเนาะ
ค่ะ
บนก่อนบนนี่เด่น ไม้
ค่ะ
0 4 5
เด่น0 4 5ค่ะ
จับคู่
ค่ะ
จับคู่มีอย่างนี้เนาะมัน0 0 9
ค่ะ
4 2
ค่ะ
อันหมู่นั้นตัดไปเบิดแล้วเด้
ซุ่มอันแรกนี่บ่เอาเลยเป็นบ่คะพ่อ
ว่าอันหมู่นั้นบ่
เอาชุดใหม่ชุดเอานี่คือชุดเอาชุดนี้ปัจจุบันนี้เนาะพ่อเนาะ
เอาเนี่ย แอน
ค่ะ
เอาชุดนี้เป็น ชุดเด่นชุดสุดท้ายเลย
จ้า
มันนี่จับสามตัวให้ เรียกบนเนี่ย
ค่ะ
442
442ค่ะ
242
242ค่ะ
แล้วก็942
942ค่ะ
กลับกับ249
249ค่ะ
เนี่ยตัวสองตัวนั่นมี42กับ49เด้อ
42กับ49นะคะ
แม่น
อัน09นี่แม่นบ่นี่พ่อนี่
09มันเป็นคลิปเก่าแม่นติ
พ่อวังนึงพ่อว่าวังนึงหันแล้ว09กับ42นี่ คือบางเราได้ฟังผิดค่ะมันเป็น49หรือ09
49 49ถัดต่อ49กับ 42
49 โอ้หูบดีอีกแล้ว
ยังบ่ดังเลย
<laughs>
ยังฟ้องบ่ดัง
ค่ะ
สองตัวนั่นล่ะมี42กับ49
โอเคค่ะ
สามตัวนี่ตัวหนาระวังที่ เป็นตะคือนี่ คือ942กับ249
ค่ะ
สามตัวนี้
ค่ะ
มีตัวนี้ได้เลยบน
ค่ะ
เดี๋ยวมาลาง
ค่ะวันนี้ล่างค่ะ
ลางกับตัวเก้าละ
ล่างตัวเก้า
4 417เด็กเรียน
เด่น417นะคะ
แล้วจับคู่ เล่นไปที่7นะเล่นไปที่7วิ่งกันได้ยินเลยเด็กตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ทางแรงเรียน7
ค่ะ
จับคู่กับ47
47ค่ะ
57
57ค่ะ
87
87ค่ะ
สามหาง
ค่ะ
สามหางนี่มัน ว่าตัวไหนกับตัวหนึ่งละมาลาง
ค่ะ
ว่าเลขที่7เดี๋ยวนั้นดังบ่
บ่รู้คือกันค่ะ
โอเค
ค่ะ
มันดังเลยเลขตัวนี้
บ่รู้ว่าดังหรือบ่ดังบ่รู้คือกันค่ะพ่อค่ะ
ดังมาจาก ดังมาจากไสบ่
อืม จ้ะ
แต่ว่า ร่างอาจารย์ก็บ่ค่อยดังดอกว่าแต่ว่าร่างอาจารย์โอ้ดังแฮง
อืม ค่ะ
ก็มีสามหางนี่ล่ะคัน
ล่าง
เน้นคันล่างคันเน้นกันอยากให้เน้นอยากให้ขีดเส้นใต้ไปอยู่47
47นะคะ
แม่น
ค่ะ
มันจะคือ
ค่ะ
แล้วเด้มีส่ำนี้เด้
จ้าได้ค่ะได้ค่ะพ่อคะ
เออ
จ้าจ้า ขอบคุณพ่อหลายๆนะคะ
ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
ครับ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากพ่อ FC สระบุรีนะคะพี่น้องคะมื้อนี้พ่อเรามาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะเอาสุดบนนะคะเด่นไปที่045ค่ะบนเด่น045นะคะจับคู่มื้อนี้ค่ะมี442นะคะพี่น้องคะ442 242 942 249 2ตัวบน42แล้วก็49นะคะ พอ FC เราเน้นอยู่ที่942กับ249นะคะพี่น้องคะส่วนล่างเด่นไปที่417นะคะ417เน้น7นะคะพี่น้องคะจับคู่นะคะมี47 57 87เน้นที่47นะคะพี่น้องคะเอาจังไรก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมด้วยพี่น้องได้สำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายมื้อนี้แนวทางจากพ่อ FC สระบุรีนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะสำหรับแรงนี้นะคะแนวทางของพ่อ FC สระบุรีนะคะทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงซ้ำนี้นะคะพ่อพี่น้องคะอย่าลืมนำไป พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้อง ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากพ่อ FC สระบุรีค่ะสำหรับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าไม่อยากจะพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะพ่อแม่พี่น้องอยากให้เบิ่งเรื่อยๆติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องคะบ่ว่าสิเป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะแล้วก็แนวทางตำลาวนี่เบิ่งเรื่อยๆแยกไปลงในช่องเบิ่งเรื่อยๆ channel นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ บอกอีกรอบนึงเนาะหาเทียพ่อแม่พี่น้อง หาเทียพี่น้องอันบางคนเขามาใหม่บ่ทันได้รู้นะคะพี่น้องคะเบิ่งแล้วรวยนี่สิมีอยู่2ช่องนะคะพี่น้องคะสำหรับ YouTube เนาะสิมีเบิ่งแล้วรวย456แล้วก็เบิ่งแล้วรวย channel ตอนนี้แอดแยกเบิ่งแล้วรวย456นี่ลงรัฐบาลไทยอย่างเดียวนะคะแล้วก็เบิ่งแล้วรวย channel นี่แอดลงแนวทางเพื่อนบ้านนะคะพ่อแม่พี่น้องคะถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากเบิ่งแนวทางเพื่อนบ้านเนาะให้เขาไปเบิ่งในเบิ่งแล้วรวย channel นะคะพ่อแม่พี่น้องคะทางเบิ่งแล้วรวย456นี่สิมีรัฐบาลไทยโดยเฉพาะนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาก็แจ้งเว้าสู่กันฟังเนาะหาเทียพ่อแม่พี่น้องเขามาที่หลังบ่รู้นะคะ กสิมีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางจากพ่อ fc สระบุรีนะคะ พี่น้องคะ เอาแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ พี่น้องคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ